สวัสดีครับ มื้อนี้เซียงน้อยคนเลี้ยงงัวจะพามาทำการปลูกผักบุ้งหลังจากเบิดหน้าฝนไปแล้วครับ เตรียมตัวปลูกผักบุ้งกันครับ หลังจากเบิดหน้าฝนออกพรรษาแล้วครับ เฮาสิมาเตรียมตัวกันว่าจะลงผักบุ้งกันต่อครับ เพราะว่าช่วงฝนลงยากครับ ปลูกยากครับ เลยหยุดไปก่อนครับ หลังจากฝนเบิดแล้ว หน้าหนาวเข้ามา เฮาก็มาเริ่มปลูกผักบุ้งกันครับ ครับ นี่เฮาก็เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนมันครับ นี่ครับ เตรียมเมล็ดแล้วก็เฮาก็มาโรยตามร่องที่เฮาปลูกไว้นี่ครับ คลุมด้วยฟาง เฮาก็เอาเศษฟางมาคลุมครับ รดน้ำให้ชุ่มทุกมื้อครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมันก็เกิดเมล็ดขึ้นมา แตกขึ้นมา มื้อนั่นแหละครับ เฮาก็จะเริ่มเห็นความเขียวของมันแล้วครับ ตอนนี้ ค่อยเขียวขึ้นมา ค่อยเขียวขึ้นมา ความสุขเล็กๆน้อยๆครับ จากการทำสวน เมื่อเห็นความเขียวขึ้นมาแล้ว เฮาก็เริ่มมีกำลังใจครับ ส่วนราคาน่ะจะเป็นของกลไกของตลาดครับ แต่ละช่วง แต่ละเวลาว่าผักออกน้อยออกหลายครับ แต่ว่าปลูกผักบุ้งมันก็ดีจั่งหนึ่งครับ ยี่สิบมื้อมันก็เก็บได้ละครับ ถอนได้ละครับ สำหรับผู้ที่มองหางานหยังบ่ได้ก็มาปลูกผักบุ้งกันครับ ปลูกได้เร็ว แต่ราคาก็แล้วแต่กลไกของตลาดแต่ละมื้อแต่ละช่วงเวลาครับ แต่ว่ามันก็มีความสุขอยู่กับสีเขียวครับ ธรรมชาติ แนมไปไสเห็นแต่สีเขียวเบิด มันจะเกิดความสุขขึ้นมาได้เองครับ การหาอยู่หากินตามระบบเศรษฐกิจพอเพียงเฮา ถ้าอยู่บ้านเฮาก็เลี้ยงงัว เกี่ยวหญ้า เฮ็ดปลูกผักปลูกสวนจั่งซี้ล่ะครับ ยามมันงามขึ้นมา มันก็เป็นตาเบิ่งครับ เขียวไปเบิด แนมไปทางใดก็เขียว ผักบุ้งก็เป็นอีกพืชชนิดหนึ่งครับ ที่ขายได้ตลอดครับ มีเวลาว่างก็มาเฮ็ดกันครับ เล็กๆน้อยๆ เป็นรายได้เสริมครับ เป็นงานพอจะได้มาจุนเจือครอบครัวไปมื้อๆได้ครับ สำหรับผู้ที่ว่าบ่ได้ไปไสก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งครับ มันก็พอเฮ็ดได้อยู่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ล่ะครับ มาเว้าเรื่องผักบุ้งว่าถ้าไผบ่มีหยังเฮ็ดก็มาปลูกผักบุ้งกันครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องของนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ